เอาละครับก็วันนี้วันดีคนท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้ผมอยู่กับ Nick SoYer อีกแล้วนะวันนี้ผมจะมาเล่นเกม FiveM ในเซิร์ฟ Sea King XD นั่นเอง ก็วันนี้ผมก็จะมาเล่นเซิร์ฟนี้ดูเนาะ ก็เพื่อนเพื่อนพี่ๆหรือน้องๆนะครับ อยากให้ผมเล่นเซิร์ฟนี้แต่ว่าคนดูไม่ได้ขอนะ ผมอยากเล่นเอง ผมเลยชอบเซิร์ฟนี้ก็เป็นส่วนตัวเพราะ คือเล่นทุกวัน ผมเลยเล่นเซิร์ฟนี้เป็นส่วนตัวเนาะคนดูก็ ฝากกด subscribe และกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมก็ช่อง Nick SoYer Channel ก็จะได้ทำ คอนเทนต์ใหม่ๆดีๆมาอีกนะครับผมก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผม จะมีคอนเทนต์ เดิมหรือคอนเทนต์ใหม่ ให้คุณดูคอมเมนต์มาได้ครับใครอยากได้คอนเทนต์ใหม่ก็บอกมาได้ใน FiveM นะ 2ใครอยากให้คอนเทนต์เดิมกลับมาก็ หมูจะโอเคให้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม วันนี้ผมต้องไปเกรียนคนแน่นอนเกรียนในสถาบันตัวเองนะครับผม คือถ้าสถาบันอื่นมาก็ผมก็เลยจะใส่ เล่นโง่ๆแล้วไม่ง่ายตายไม่ตายเลยแล้วก็ ครั้งนี้ผมคิดว่า EP 2 EP 2นะ ไม่รู้ EP เท่าไหร่แต่ผมก็เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะครับ แล้วผมอ่านคลิปเสร็จแล้วเดี๋ยวผมไปดูว่า EP มันเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจกับตัวเองเหมือนกัน ผมน่าจะอยู่โรงเรียนเดิมผมไหมก็ไม่ใช่โรงเรียนเดิมอะ เมื่อคืนใน stream อะ มันหลุดเว้ยไอ้เหี้ยไปเอ็มอะ มา นี่เซิร์ฟ KINGS XD มาแล้วนะฮะ นี่ ดูดิว่าผมอยู่สถาบันอะไรเดี๋ยว อยู่บุรณพลนะบุรณพลในเกมสีแดงนะคุณดู หลบหน่อยเพื่อนหลบหน่อยเดี๋ยวผมขอไปเกียนก่อน เอาผมตายขอไปนะเพราะว่าผมเล่น FiveM กากมาก ผมไม่ได้เหมือนแรกๆอ่ะแรกๆผมก็เล่นไม่เป็นผมก็อันนี้ผมฝึกมาอยู่แล้วไง ผมฝึกมาแล้ว มันมีแต่พวกบีเบียวนี่แหละไอ้เหี้ย ไม่อินเกมเกินไอ้พวกเหี้ยน่ะ ขอไปคำหยาบนะที่ผมพูดเนาะเพราะขอไปนะ มา headshot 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 คุณมาตีผมทำไมเราตีผมทำไมเรา อูดคุณโกงมาผมอ่ะ ตีกูไม่ตายหรอก ไปแล้วเหี้ยไปแล้ว ตีกูไม่โดน อันนี้อยู่ใน safe zone นะอยู่ใน safe zone เอ้ย ไอโป ลองไม่งั้นอ่ะผมจะเกลียนหน่อยผมจะเกลียนหน่อย เพื่อนช่วยเกลียนหน่อยเพื่อนช่วยเกลียนหน่อย เบี้ยวเหี้ยอะไร ท้องเหรอ ฮะ ฮะ ไอ้กระจอก เงียบปากนะมึงกระจอกไอ้เหี้ย อันนี้ก็ใช้ฝีปากไว้ด้วยนะเพราะว่า ผมไม่ค่อยเอาฝีปากออกในคลิปเท่าไหร่เนาะเพราะว่า กลัว YouTube แบน พูดได้เลยแต่ว่า YouTube ไม่แบนหรอกแต่ว่าผมกลัวคลิปมันติดเหลือง เราคลิปติดเหลืองไอ้เหี้ย ใส่เพลงไปมันก็ติดลิขสิทธิ์ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้คนนี้2-0นะ ชุบหน่อยครับชุบหน่อยเออชุบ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  น่ารักมากน่ารักมาก น่ารักมากครับน่ารักมาก อุ้ยคุณคนนี้เขาชุบให้ผมนะผมไม่เกี่ยวนะ หนุ่มนะหนุ่มนะ มาดิมาดิมาดิ มาดิ อยากโดนแบนว่ะกูอยากโดนแบนเราเล่นเราเล่น เอ้ยเพื่อนเอ้ยเพื่อนชื่อผมเพื่อนชื่อผมผมลืม เพื่อนชื่อผมไว้ เพื่อนช่วยผมไว้เพื่อนคนนี้ช่วยผมไว้เมื่อกี้ เบียวอ่ะอุ้ยสาวสวยสาวสวย สาวสวย สาวสวยสาวสวยขอโทษขอโทษ ขอโทษครับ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  โอ้ยเหี้ย เลือนเกิน ว่าน่าจะเป็นคนดังแน่เลยเหี้ย เลือนเกิน แม่งเอารถมาชนเลือนเกินไอ้เหี้ย หัวอะไรสัตว์ หัวแดงเหรอหัวดำช่วยกูไว้นะ หัวดำช่วยกูไว้นะ เอาหัวดำไม่ช่วยกูก็ตายแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ครับใครชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ไว้ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาเกรียนอย่างนี้อีกนะผม เดี๋ยวผมมาเกรียนอีกพรุ่งนี้ เวลา 2 ทุ่มมาดู stream ผมได้ใน TikTok นะ TikTok เขียนว่า Nick SoYer Channel หรือเขียนนิกณัฐวุฒิ ไอ วงเล็บ ปิดไปเปิด เขียนว่าช่องจริงแล้วก็ลงเล็บปิดนะผมก็ไปติดตามกันได้นะครับผมผมจะตัดต่อให้ดีกว่านี้ แล้วก็ให้คลิปให้มันสนุกกว่านี้ นะครับผมคลิปนี้ผมก็คิดว่ามันสนุกแล้วแหละแต่ว่าผมก็พูดหยาบไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เพราะคลิปนี้ผม พยายามเลื้อนแล้วแต่ว่ามันไม่สุด ก็ขออภัยด้วยนะคนดูขออภัยขอโทษนะครับผมที่มันไม่ เฮฮาหรืออะไรอย่างนี้นะผมเพราะว่าผมก็ทำเต็มที่แล้ว YouTube ทำเต็มที่ stream เต็มที่นะครับผมก็คิดว่าคนดูก็เต็มที่กับผม คนดูก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับผมช่องนี้โซเยอร์ Channel แล้วก็ TikTok ก็นิกณัฐวุฒิช่องจริงภาษาไทย แล้วก็ Facebook ชื่อว่านิกณัฐวุฒิเอียนทวีเจริญนะครับผม ภาษาไทยนะ ก็ฝากติดตามด้วยนะเพจชื่อว่า Nick Sawyer ภาษาอังกฤษนะผมก็ไปติดตามเพจได้นะผมบ๊ายบาย